ธรรมชาตินะนี่ ที่เดินตาม เดินตาม ไปเลยว่าถึงไหน
ปรากฏการณ์ครับ ปวก หนีน้ำครับเมื่อคืน ปรากฏการณ์น้ำท่วมใหญ่นะครับฝนตกใหญ่ครับทั่ว ทั่วกรุงเทพนะครับ ฝนตกใหญ่ทั่วกรุงเทพเทพและตกหนักมากนะครับน้ำท่วม ดูปรากฏการณ์ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มด เอ้ยไม่ใช่มดปวก ปวกหนีน้ำครับ ดูนะครับ โอ้ เป็นสายเลย
มันจะเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏการณ์แบบนี้แสดงว่าแสดงว่าน้ำจะท่วมอีกนะครับเนี่ย
มีลางบอกเหตุว่าน้ำจะมาอีก
โอ้
ไม่ใช่มดหรอปวกเลยเนี่ย
ปวกก็ถูกบอกว่าปวกไง
โอ้
เนี่ยมัน
เหมือนเขาคาบอะไรเลยเนาะ
หัวมันเป็นอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่เขาคาบไข่ เหมือนคาบอะไรหนีหนีน้ำอ่ะ
เนี่ยเนี่ย นี่ดูใกล้ๆนี่ เออคาบอะไรหนีจริงๆด้วย
เขาขนของหนีน้ำมาเนี่ยแสดงว่า
เนี่ยดูดู
น้ำจะหนุนขึ้นมาอีกนะเนี่ย
อือหือ
ดูดิสายยาวไปเป็นกิโลเลยอ่ะ
<laughs> พูดไป
เอาเรื่องจริงนะเนี่ยพี่เดินตามไปสิว่า กี่ ยาวแค่ไหนเดินตามไปดูสิ อือหือเราจะเดินตามไปดูว่ามัน
โอ้เยอะแต่เยอะจริง โอ้
จะไปถึงไหนนะคะเพราะว่าเยอะมาก
โอ้แต่เยอะจริง
เดินไปว่ามันกี่เมตร
ไปไปไกลเหมือนกันหลายหลายเมตร
ไหน
มันมันขึ้นมา เป็นสายตาม ตามไอ้ทาง ทางปูนนะ
เขาเห็นไหมเนี่ย
พอดีเอาเอาปลาปลาไหลกับเต่ามาปล่อยก็เลย
ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย อือหือ
ไปถึงไหนวะ
ยาวกี่เมตรถึงไหนเนี่ย
อ๋อนู่นมันลงลงนู่น
อือหือ
อืมไปแล้วไปลงไหนวะ นู่นนู่นนู่น โอ้ย
อืม เยอะมาก เขาขนของหนีน้ำเลย แสดงว่า ทำไมต้องลงไปทางนั้นน่ะ
อ้อมหรือเปล่าอ้อม
อ้อมอะไรก็ตรงไปตรงนู้นก็ได้แล้วไม่ต้องอ้อม
ไป
โค้งก็อยู่นี่นะ
อันนี้ในกรุงเทพนะครับเนี่ย ในกรุงเทพแถวแถวไอ้
ทำอย่างนั้น
แถวแถวกำนันแม้น เอกชัยซอย สามสิบ แถววัดป่าครับ
อืมมันแพนไปทางโน้นรอบๆธรรมชาติ เหมือนในป่าเลยที่เราไปเก็บเห็ดน่ะ
ป่าดงดิบเหรอ
ในสวน
<laughs> ในสวนครับ ครับ
มีสวนทุเรียนด้วย
นี่เมื่อกี้เมื่อกี้เอาไอ้ เอาไอ้
ปลาไหลกับเต่า
เต่าเต่าตะภาพมาปล่อยที่นี่นะครับ กี้ ปลาเยอะเยอะก็มีคนมาใส่เบ็ดใส่อะไรนะครับนู่นนู่นปลา ปลาช่อนปลาอะไรเยอะแยะเลย แต่เนี่ยพอเห็นปลวกแล้วโอ้โห ปรากฏการณ์ของปลวก
อืม
นะครับมันขนขนขน
หรือว่าเขาขนอะไร อืม
รถมาแล้ว โอเค รถ มันขนอะไรวะ
มันขนไข่เปล่าขนอาหารหนีน้ำ อือหือ เยอะมาก โอ้
มาจากไหนครับ
ปรากฏการณ์ ธรรมชาตินะคะ อืมเยอะมากตอนแรกนึกว่ามด
ไปแล้วไปแล้ว
ไหน
วักไปแล้ว ไม่เห็นเลย นะ ตากระดิกกระดิกอยู่นะ
อะไรอ่ะ
นกไก่หน้า นู่นไงนู่นไงนู่นไง
ขยายดี
นี่ ลบลบทาง ป่านี้อุดมสมบูรณ์นะครับ นั่นนั่น มี นกกวักนกไก่นา เต็มเลย โอเค ฝนตกแล้วเร็วๆมาฝนตก ตกฝนตก
ค่ะ ขอดูอีกที เขาขนของไปไหน เหมือนกับคาบไข่หนีน้ำเลย
ขึ้นมาจากไหน
เขาขึ้นมาจากไหน เต็มเลย
เปียกแล้วไป
ไป
ฝนตก
ฝนตกแล้ว
เยอะมากเลย วันนี้ทั้งวันแน่วันเนี้ย
เออ
เมื่อคืนก็ทั้งคืน
วันนี้ต้องฝนตกอีกทั้งวัน
ไป ปิดเลยปิดเลย